อานาปานสตินี่มันทำให้สดชื่นนะ แม้จะนอนน้อยๆกินน้อยๆมันก็สดชื่น มันมีอะไรอิ่มๆอยู่ภายใน สูตรนี้ถ้าเราเปิดพระไตรปิฎก เล่มที่หนึ่งก็พบแล้ว เล่มที่หนึ่งเนี่ยหาพบแล้ว หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ทำไมพระไตรปิฎกจำนวนมาก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก หน้า สี่สิบห้า เล่มนี้ ช่วงพระสูตรลงมหาพระวินัยนี่มีหมดเกือบทุกเล่ม เรื่องอานาปานสติ ประเทศไทยนี่สมบูรณ์ด้วยทางวิชาการพอสมควร อาตมาจึงนึกว่าพวกเรานี่มีบุญมีบุญ ที่มีครูบาอาจารย์โบราณอาจารย์ท่านสืบทอด แปลมา จำมาเขียนมา ไม่มีทางที่จะหลงถ้าเราเชื่อมั่นในหลักธรรมอันนี้ แม้จะไม่มีใครบอกใครสอนพระไตรปิฎกนี้เป็นแบบเป็นอย่างได้อย่างดีงามมาก จึงน่ากราบน่าไหว้ ขอบบุญขอบคุณของครูบาอาจารย์ที่ท่านจดจำมาถึงเราเขียนใส่หนังสือมา แม้ว่าท่านผู้นั้น จะไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลย เราอย่าไปดูถูกนะ พวกที่เรียนเก่งๆจำมากๆนี่พระพุทธเจ้าว่าให้สรรเสริญ อัศจรรย์ยกย่องอย่าไปดูถูก พวกเราเดี๋ยวนี้มักจะเข้าใจกันผิดๆพระที่อยู่ในป่าเจริญสมาธิภาวนา ดูถูกพระที่อยู่ในบ้าน ที่ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย ส่วนพระที่อยู่ในบ้าน ก็มักจะดูถูก พระที่นั่งหลับหูหลับตาในป่าในดง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผู้ที่ศึกษาเล่าเรียน จดจำมามาก ก็ควรจะยกย่องสรรเสริญต่อท่านผู้ที่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ อยู่ในป่าดงพงไพรที่ตั้งใจ ที่จะเจริญสมถะวิปัสสนานั้น ควรจะยกย่องสรรเสริญอัศจรรย์ท่านผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงเนาะ ท่านช่างเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมดีแท้ คือมันก็ดีไปคนละอย่างคนละอันกัน แต่ถ้าหากว่าทั้งจดจำทั้งเข้าใจทั้งประพฤติปฏิบัติตามไปด้วยยิ่งจะเข้าใจ ไม่ขัดแย้งระหว่างวิชาการกับการประพฤติปฏิบัติทางทางเทคนิค พวกเรานี่มีบุญประเทศไทยของเราเนี่ยมีครูบาอาจารย์สืบทอดมา ถ้าท่านเหล่านั้นไม่ได้ปฏิบัติธรรมท่านศึกษาจดจำมา จนมาถึงเราจงคิดเปรียบเทียบดูว่า เราอยู่ในความมืด มีคนตาบอดคนหนึ่งถือตะเกียง ส่องแสงมาในความมืด ถือไฟฉายส่องมา แน่นอนว่าตาบอดนั้น เขาไม่เห็น แต่มีแสงสว่างอยู่กับคนตาบอด คนตาดีที่อยู่ในความมืด ก็ย่อมมองเห็นแสงสว่าง ที่คนตาบอดถือมา ตาบอดอาจจะตำไม้ชนไม้ชนไล่มานะ แกมองไม่เห็นเพราะแกบอดแต่แกก็มีแสงสว่าง ภาษาพระพุทธเจ้าท่านว่า อันโท ทีปะทาโร คนตาบอดถือปฏิถือตะเกียง เหมือนบุคคลที่ร่ำเรียนจดจำมามากๆแล้วมาสอนคนอื่น แนะนำพร่ำสอนคนอื่นแม้ตัวเองจะไม่ได้กระทำ แต่สอนคนอื่นไม่ผิดตามนั้น ก็เหมือนคนถือคนตาบอดถือตะเกียง ส่องทางให้คนตาดีมองเห็นแล้วก็ถือเอาประโยชน์ เพราะฉะนั้นอาตมาจึงบอกว่าพวกเราโชคดี ไม่ควรจะหลงทางเมื่อมีวิชาการที่สมบูรณ์